สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 มกราแล้วไวไหม อยู่กับ วันนี้มานำเสนอ ISUZU นะครับรถยอดนิยมรถสร้างชื่อรถที่เป็นตำนาน คันนี้เป็นไทยรุ่งนะครับ7ที่นั่งปี 04 เราขาย 145,000 149,000 บาทนะฮะพร้อมโอนนะครับ7ที่นั่งคันนี้นี่บิ้วหมดแล้ว ภายในภายนอกสีเต็มรถพร้อมใช้งานเจ้าของเก่าโอเวอร์ฮอนเครื่องตีปอกเปลี่ยนแหวนทำเครื่องใหม่หมดแล้วฮะ เริ่มต้นใหม่นะครับทำเครื่องใหม่หมดแล้วโอเวอร์ฮอนใหม่ เครื่องนี้โอเวอร์ฮอนใหม่เลยตีปอกใหม่เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับตีปอกเปลี่ยนแหวน นะครับเรียกว่าโอเวอร์ฮอนใหม่ นะครับ โอเวอร์ฮอนใหม่รุ่นนี้ปกติแล้วเนี่ย ควันออกท่อไม้วัดอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าต้องหลวม นะครับอันนี้ไม่หลวมครับเพราะว่าโอเวอร์ฮอนใหม่แล้ว โอเวอร์ฮอนตีปอกเปลี่ยนแหวนใหม่ ก็ได้เครื่องใหม่เลยนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดเครื่อง 3,000 นะครับปี 2004 ISUZU ไทยรุ่งนะครับ เหล็กวัดไม่มี นะครับเสียง ISUZU เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว iPhone เสียงจะดังหน่อยเพราะว่าเสียง iPhone จะชัดนะฮะ เครื่องยนต์ ISUZU ดีเซลดูแค่นี้ นะครับสตาร์ทเครื่องอยู่ ควันไม่ออกไม้วัดแสดงว่า ฟิตแน่นอน นะเพจเดิม เพจเดิมจะเป็นหมุดแบบนี้ นะครับเพจเดิมจะเป็นหมุดแบบนี้นะครับ ISUZU ไทยรุ่ง 149,000 บาทรถปี 04 เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ นะครับไปดูภายในกันเครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ภายในก็เป็นเบาะหนัง ทำใหม่หมดนะฮะเย็บใหม่หมดพวงมาลัยเย็บใหม่หมดใหม่หมดครับช่องแอร์เปลี่ยนใหม่หมดโอ้คันนี้ทำไปเยอะ คันนี้ทำไปเยอะนะครับเกียร์ออโต้นะฮะหัวโกงหัวเกียร์เย็บใหม่หมดแผงประตูเย็บใหม่หมดเบาะเย็บใหม่หมด3แถวเลย เบาะทำใหม่หมด3แถวเลยเพราะว่ากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับเกียร์ออโต้ 149,000 บาทใหม่หมดนะฮะแผงประตู4บานเบาะ3แถวเย็บใหม่หมดเลยเพราะว่ารถหลายปีแล้วนะครับผมเพิ่มสะอาดเรารื้อท่อทำความสะอาดหมดผ้าหลังคงผ้าหลังคาสะอาดหมดนะฮะคันนี้พร้อมใช้เลยเครื่องรีวิวใหม่หมดรีวิวใหม่หมดทั้งคันนะครับยางเยิงนี่ยังใช้ได้อีก 2-3 ปีสบายๆล้อมงล้อแม็กทำสีใหม่ใหม่หมดทุกอย่างครับคันนี้บอกรีวิวใหม่หมดนะครับในราคา 149,000 บาทคันนี้นี่ไม่แพงเลยนะครับไม่แพงเลยนะครับ7ที่นั่ง นะครับ7ที่นั่งนะครับ7ที่นั่ง7ที่นั่ง 7ที่อ่างนะครับ 149,000 บาท ISUZU ไทยรุ่งนะครับ ISUZU ไทยรุ่งนะครับ ISUZU ไทยรุ่งรถยอดนิยมเลยนะครับไปดูเร็วๆกันนะครับ นะฮะเบาะหนังหมดแผงประตูเย็บใหม่หมด4บาน คันนี้นี่ทำไปเยอะมากเรียกว่า เพื่อนๆเอาไปใช้นี่คุ้มเลยฮะใหม่หมดช่องแอร์นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะของแท้นะ ของแท้นะสั่งมา เปลี่ยนใหม่หมดไปดูรอบคันกันแบบเร็วๆครับปี04ฮะ2004นะครับ ISUZU ไทยรุ่งเครื่องโอเวอร์ฮอนใหม่ นะครับภายใน rebuild ใหม่สีทำใหม่ทั้งคันภายในทำใหม่ทั้งคันเครื่องทำใหม่ล้อยาง สภาพใหม่นะครับ สภาพใหม่พร้อมใช้เลย 149,000 บาทใช้กันยาวๆ ISUZU นะครับ7ที่นั่งใครหาอยู่บอกได้เลยจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับสดอย่างเดียวนะครับ ขายสดอย่างเดียวนะครับคันนี้สวยเลยพร้อมใช้เลยอ่ะเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ <coughs> น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายหมดแล้วเพราะว่าเขาโอเวอร์ฮอนมาใหม่ นะครับโอเวอร์ฮอนมาใหม่หมดนะครับ 149,000 บาทเครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะครับ ISUZU ไทยรุ่งจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับเงินสดอย่างเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยระวังมิจฉาชีพ ใครที่เจอแล้วแบบ มิจฉาชีพเอาไปตั้ง120,000ไม่ใช่นะฮะ120,000นี่ขาดทุนเลยนะครับ 149,000 บาทครับ ขอบคุณครับ